เอาเป็นว่าจาก90มื้อทางรัฐบาลแก้ไขปัญหาให้ประชาชนแบบใดเดี๋ยวเอาไปว่าพี่โอสิพาคุณผู้ชมนะครับไปต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีกันแน่ครับผู้ชมครับทางด้านพ่อเมืองจังหวัดอุดรธานีครับเพิ่นก็บอกว่าได้เน้นย้ำนะครับแก้ไขปัญหายาเสพติดและหนี้นอกระบบอย่าง และหนี้นอกระบบนะครับเป็นอันดับแรกครับ ซึ่งงานนี้เพิ่นจัดขึ้นอยู่ที่ห้องประชุมกรมหลวงศิลปประจักษ์ศิลปาคมครับศาลากลางจังหวัดอุดรธานีฮะนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเพิ่นกะร่วมในการประชุมคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามผู้มีอิทธิพลของจังหวัดอุดรธานีครั้งที่ 2/2566 นะครับคุณผู้ชมฮะ โดยภายในงานเนี่ยก็มีนายสามารถมันนอกครับปลัดจังหวัดอุดรธานีนายอำเภอผู้กำกับการตำรวจภูธรจาก 20 อำเภอของจังหวัดอุดรธานีนะครับพร้อมทั้งหน่วยงานด้านความมั่นคง ของจังหวัดอุดรธานีร่วมการประชุมในเทื่อนี้นำเนาะ
ค่ะ
จากการที่รัฐบาลนะครับผู้ชมครับเพิ่นได้เปิดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามผู้มีอิทธิพลเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าจังหวัดอุดรธานีภายใต้การนำของนายวันชัยคงเกษมครับพ่อเมืองจังหวัดอุดรธานีเพิ่นได้ใช้กลไก ในระดับพื้นที่นะครับทุกภาคส่วนตั้งแต่ปลัดจังหวัดครับคุณผู้ชมครับไปจนฮอดนายอำเภอปลัดอำเภอเจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดงกำนันผู้ใหญ่บ้านก็มีได้แต่ง
ค่ะ
และก็แพทย์ประจำตำบลนะครับพร้อมทั้งผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันนะครับและก็คณะกรรมการหมู่บ้านนะฮะค้นหารายชื่อบุคคลนะครับกลุ่มบุคคลต้องสงสัยจากการตรวจสอบการกรองข้อมูลร่วมทั้งข้อเท็จจริงนะครับที่เกี่ยวของรอบด้านเลยเด้
ค่ะ
สำหรับผู้ที่เขาคายต้องสงสัยว่าเป็นผู้มีอิทธิพลทั้งหมดนะครับอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเพิ่นรวบรวมได้ถึง71คนเลยได้แต่ง
ค่ะ
ในพื้นที่13อำเภอนั่นเองนะครับ
ค่ะ และก็สำหรับแนวทางการดำเนินการของจังหวัดสำหรับบุคคลต้องสงสัยเป็นผู้มีอิทธิพลนี่แหละค่ะกรณีว่ามีพยานหลักฐานนี่เพิ่นได้เร่งรัดรวบรวมพยานหลักฐานตามพฤติการฐานความผิดจากทุกหน่วยงานเพื่อนำไปสู่การดำเนินการตามกฎหมายภายใน3เดือนแต่ว่ากรณีที่บ่มีพยานหลักฐานนี่ทางจังหวัดสั่งให้ดำเนินการสอดส่องพฤติการและก็สืบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงรวบรวมพยานหลักฐานหากเพิ่นพ้อว่าเป็นผู้มีอิทธิพลให้ดำเนินการตามกฎหมายได้เลยค่ะและในกรณีที่บ่มีปรากฏพยานหลักฐานให้มีมาตรการเจรจาพูดคุยหรือว่าเรียกพบเพื่อให้มาสัตยาบันในการบ่ยุ่งเกี่ยวบ่คุกคามบ่กดขี่ข่มเหงบ่กดขี่ข่มเหงรังแกประชาชนนะคะ
ครับ ครับ
เพิ่นกะเป็นนโยบายเนาะ ที่เพิ่นได้ซอยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะพี่โอ
ครับผม
ในการเน้นย้ำแก้ไขทั้งปัญหายาเสพติดและก็หนี้นอกระบบนะคะ